อื
ทำไมมันโยจังฮ่าใช่แล้ว
ม โอ้บรรยากาศสวยมากเลยตรงนี้ เย็น
พ่อไอ้หายอ่ะ มันสมโบมันไม่ได้ทำมาของน้อง อุ้ยมันเป็นเลยเลยสมโบ
อ๋อมันเป็นกุ้งสดเหรอ
ไง
กุ้งสดไงรู้ว่าอยู่พี่กินเป็นเหรอ
นี่
เป็น
ค่ะ
มันไม่ชอบกด
เป็น แต่ แต่อยากกินกุ้งสุกมากกว่า
อ่า
หนูคิดว่ากุ้งสุก
ก็ในภาพเนี่ย ข้างบนระวัง อะไรลูก
หาแป้ง
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอ้ยน้องทำน้องนาวเก่งจังเลยกินข้าวหน่อยสิลูกเร็วๆ
ไหน
เอาพี่ส้มโอกินละนี่ไงพี่มะนาวก็เก่งนะเห็นไหม
อร่อย อะไรอร่อย ยำอืม
ยำ เหรอ
ไม่อยาก
เอาเอาลูกเอาเนี่ยเนี่ยมันมีตั้งเยอะอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรเลยค่ะกินเลยค่ะ
มีข้าวผัดแต่กินอันนี้
เธอ
โอ๊ย
แต่กินเหมือนเพื่อนเหรอ
อุ้ย
อืมกินกับไก่เลยลูก
อันนี้ ข้าวเหนียวแบบเปรี้ยว
สมโบกินเป็นไหม
กินไม่เยอะหรอกไม่ค่อยอิ่มมะนาวน้อยทำไมเธอไม่กินข้าว
ปลาหมึก อืม
อืม
ปลาหมึก
อ่ะส้มโออ่ะโอ้ยเก่งจังเลยลูกอืมแบบนี้น่าพามาเที่ยว
ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยอ่ะ
อ้ำแม่หนูอ้ำ
ถึงค่ะถึงที่กิน
อ้ำ
แต่จัง
กินได้ไหมลูก ได้นะกิน
ของแบบ เป็นของยาก
เอ๊
อ่ะอ่ะน้ำนาวมะนาวค่ะเก่งจังเลยค่ะลูกเอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วแม่เปรี้ยวตีนะเออ โอ้โหตบมือให้หน่อย พอละ กินเลยค่ะไก่ก็ต้องเยอะ
แล้วต่อ
มึงเห็นข้างหน้า
โอ้ดูแม่ ห่วงยาง เขาจมน้ำแล้วเขาเขา จมน้ำแล้ว
แล้วนี่ว่า โลนึงไหม ประมาณโล โลนึงเนาะ
โลนึงประมาณนั้นแหละ ความกว้างเออความยาว
น้องโอถ้าเราถ้าเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ
สวยจังเลย
ถ้าเราถ้าเราไปอยู่ไหนถ้าเราจมน้ำอ่ะ เฮ้ยจะบอก
ระวังนะลูกนะ ระวังนะ นี่นะตอนเย็นๆเราไม่ได้ยืนถ่ายรูปตรงนี้เขาถ่ายรูปหันหน้าหาตึกเอ้ยหันหลังหาตึกกันนะ ลืมถ่ายตรงนี้สวย
อุ้ยระวังหัว
หัวตรงไหนคะ
อุ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด
พี่ส้มโอไปแล้วน้องนาว พี่ส้มโอไปแล้วเดินไปแล้ว พี่ส้มโอไปแล้วไปไปหาแม่เปรี้ยวเร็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 ว
หลับตาก่อน
หลับตาไม่ได้กลัวพ่อไปแล้วนะเธอจะมาหลับตรงหลับตาอะไรน่ะน้ำโยกอีกแล้ว เร็วเร็วค่ะเร็ว เสียงอะไรคะ เสียงอะไรล่ะ
ผี
ไปเร็ว
ผี
ไม่มีหรอกเสียงผีรถเสียงปะตึกตึง
เฮ้ย
ไปพ่อไปแล้วปะนั่นน้ำมาแล้วลมมา ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้มไม่ต้องวิ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว
อืมไป
ไป
ไปเดินไปหาพ่อ พ่อรอน้องด้วย
ไปไป ไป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 ด้วย
มะนาวอย่าวิ่งเยอะลูกเดี๋ยวล้ม <laughs> โอเค
แต่มืออะไร
โอเคค่ะ
เนาะเปิดแบบเดินเลาะๆตั้งแต่นี่
อ่ะไป เรียกเรียกพ่อพ่อรอน้องด้วยเอาไป เดี๋ยว
บ้าบ้า
ไปเร็วๆไปเดินไปค่ะ
เฮ้ยเสียสำลัก
เดี๋ยว
ไปแล้ว ยังไม่ทันมีเป็ดมาก กดอ่านดูด้วย
พ่อรอน้องด้วยเดี๋ยวพ่อด้วย <laughs>